เป็นกระจังเขี้ยว ก็ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์เก้า เนาะก็แพลตินัม อันนี้เดี๋ยวดูกล้องหน้าหน่อย หายไปไหน อยู่ไหม ไปแล้วนะครับแต่ตามสเปครุ่นมีนะครับใช่ไหมครับอ่าไม่เป็นไรก็ตามอายุการใช้งานอย่าไปซีเรียสนะครับมองกล้องหน้าก็ มองทางไม่ถนัดนะครับก็ ใช้งานกล้องหลังได้ปกตินะครับนี่สีสันก็ยังสวยงามนะครับคิ้วล้อสี่ล้อนะครับมากับรถเลยนะครับกับ Isuzu สี่ประตู Highlander สองพันสิบเอ็ด สี่แสนเก้าพัน บาทเงินสดเล่มพร้อมโอนเงินผ่อนลด สามหมื่น จากผ่อน เก้าพัน เหลือ แปดพัน บาทเจ็ดสิบสอง เดือนครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับ เค อาร์ สาขาราชบุรีวันนี้พามาชมรถยนต์กระบะสี่ประตู ของค่าย Isuzu รุ่นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี สี่ประตู Highlander อันนี้เป็นโฉมบอดี้ไฟข้าวหลามตัดหรือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายคศสองพันสิบเอ็ด จด สองพันสิบเอ็ด ด้วยนะครับก่อนที่จะขึ้นไปเป็น All New ที่เป็นหน้าตาแบบนู้นนะครับก็คือหน้าตาแบบนี้รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ สองพันสิบเอ็ด เลขตัวถังก็ตรงรุ่นนะครับ อ่าเป็นรหัสนะครับ บี ที นะครับถ้า เอ ที จะเป็น สองพันสิบ นะครับเราก็มาไล่ดูกันที่ตัวรถเลย อย่างสวยเลยนะครับรถค่อนข้างนานนิดนึงนะครับสิบเอ็ดปีแล้วนะครับสองพันสิบเอ็ดนะครับหรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีนี้ หกสิบห้า ก็ สิบเอ็ด ปีผ่านไป ตัวถังยังค่อนข้างสวยเลยนะครับหัวน็อตนี่เดี๋ยวให้ดูเลยย้ำเลยครับนี่รอยอาร์คนะครับ หัวน็อต แก้มครับก็ยังสวยๆอยู่นะครับนี่ คานหน้ารอยอาร์คต่อคานหน้าที่เป็นเหล็กบางๆนะครับก็ถ้ามีการอุบัติเหตุก็มีการล้อออก ออกใหม่ พ่นใหม่ อันนี้ยังไม่เป็นสีซีดๆนะครับด้านๆของเดิมติดรถครับนี่ ด้านโครงกาวก็ยังได้กาวสวยงาม โลโก้หรือว่าจะเป็น สติกเกอร์นะครับบอก ลักษณะการใช้งานก็ยังอยู่ครบ ไฟตาเป็นข้าวหลามตัดตั้งแต่ปี สองพันเก้า ขึ้นมาไฟเลี้ยวถ้วยแก้วตรงนี้จะเป็นสีขาวแล้วนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด จะเป็นสีส้มนะครับไฟหน้าโคมโปรเจคต้าโปรเจคเตอร์นะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าไฟข้าวหลามตัดหรือว่าไฟตั้งนั่นเองนะครับมาด้วยมีสปอตไลท์มาในตัวมีโครเมียมครอบ แล้วก็มีนะครับคล้ายๆสเกิร์ตนะเป็นคิ้วครอบทับอีกทีหนึ่งสำหรับรุ่นที่เป็น Highlander แล้วก็กันชน นะครับก็จะ นะครับ กางออกมารับกับคิ้วนะครับถ้าเป็นตัวเตี้ย เอส แอล เอ็กซ์ กันชนก็จะนะครับเข้าไปแนบกับตัวโครงสร้างนั่นเองนะเรามาดูกันต่อที่เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยทีเดียวว่า รถ สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อย ซีซี Highlander ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ไมล์ณหน้าจอปัจจุบันนะครับนะเดี๋ยวให้น้องฟัง เสียงเครื่องนะ แล้วก็พามาดูภายในกันเลยนะครับว่า ออปชั่นภายในได้อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ ไมล์ของตัว Super Titanium Highlander สองพันสิบเอ็ด นะครับก้านเข็มไมล์จะเป็นสีแดงนะครับสังเกตง่ายๆถ้าเป็นรุ่น ศูนย์เจ็ด ถึงเอ่อ สองพันสิบ นะครับก็จะเป็นก้านเข็มไมล์ออกสีฟ้านะครับเป็นดิจิตอลเหมือนกันนะครับเด้งขึ้นเด้งลงนะครับอันนี้อ่านะครับตัวเช็ค อ่าอันนี้คือ Super Titanium แท้ พวงมาลัยนะครับอันนี้อ่าเราจับหุ้มหนังให้ใหม่นะครับอย่างใหม่เลยนะครับนะ หัวเกียร์ก็หุ้มหนังจากโรงงานนะครับเบาะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับอันนี้หุ้มด้วยหนังจากเจ้าของเดิมพื้นหุ้มหนังด้วยนะครับอ่า สวยๆเลยไม่ต้อง ดูแลรักษามากเพราะว่าเดิมเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับเดี๋ยวเราเรามาดู โครงประตูกันเลยนะครับจากด้านขวา หน้า รถ Isuzu จะไม่มีกาวปลายประตูนะครับแต่ให้ดูรอยพับนะให้น้องพาดูนะครับ รอยพับก็จะเป็นนะครับนี่การขึ้นงานแบบสวยๆนะครับจะมีกาวล่าง อ่าอันนี้ให้เราเห็นนะครับ ส่วนกาวข้างนี้จะไม่มีให้อ่าเดี๋ยวแวะพาดูน็อต จับนะครับประตูให้หน่อยนี่นะครับแล้วก็มา ประตูหลังนะครับเหมือนกันนะครับจะไม่มีกาวข้างจะมีรอยพับสวยๆนี่แล้วก็มีรอยอาร์ค จากการประกอบโรงงานนะครับสวยๆเลย กระบะนะครับมีรอยอาร์คแล้วก็มีกาวนะครับอันนี้ก็ได้เดิมๆของโรงงานเลย ล้อยางขอบสิบหกนะครับเป็นยางใหม่เลยนะครับเรานี้งัดเปลี่ยนให้ใหม่เลยก็ตัดปัญหาเรื่องการกังวลเรื่องยางได้เลยครับสามปีเต็มๆเลย สองจุดห้า ดี ดี ไอ i-Tech เอ บี เอส นะครับ Highlander จะมี เอ บี เอส ทุกคันนะครับอันนี้ กันชนท้ายก็มีมาให้กับตัววันออกรถเลยนี่ สัญลักษณ์ Super Titanium ก็คือตรงรุ่นนะครับตัวนี้มีจอและก็กล้องหลังและก็กล้องหน้าด้วย ถ้าเป็นเดิมติดรถนะครับจะใช้งานได้ ปกตินะครับกล้องทั้งด้านหน้าด้านหลังก็เป็นออปชั่นตรงรุ่นพร้อมทั้งอัพยอดกู้ให้เราด้วยนี่ สัญลักษณ์ก็เป็น D-Max นะครับนี่ครับแคปโฟ มีโป่งล้อ ตัวแชสซี พ่นกันสนิมจากศูนย์ Isuzu มาอย่างนะครับเรียบร้อยนี่ โครงกระบะหลังนะครับมีเม็ดอาร์คเรียงสวย รอยกาวยังสวยเดิมนี่ ภายใน เดิมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมนะครับสีเดียวกับเนี่ยนะครับ ตัวหลังคาแล้วก็นะครับโครงข้างรถเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยผ้ากำมะหยี่สีนี้ แต่เจ้าของเดิมหุ้มด้วยหนังแล้วก็นี่ลงพื้นหนังด้วยนะครับหลายตังค์อยู่เหมือนกัน ก็ดูแลความสะอาดง่ายนะครับดูดฝุ่นง่ายนี่ รอยประตูนะครับ ซึ่งไม่มีกาวแต่ว่ารอยพับแบบสวยๆเลยนะครับอันนี้เลยตามเป็นทิวมาเลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับทั้งสี่บาน สี่บานนี้คือประตูเดิมทั้งหมดนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ปลายกระจกกระจกชุบโครเมียมมีระบบพับไฟฟ้าสัญลักษณ์ไฮแลนเดอร์ตัวนูนอยู่ข้างประตูทั้งซ้ายและขวา ครับอ่า ไฮแลนเดอร์ยกสูง สองพันห้าร้อย ซีซี อ่าราคาจำหน่ายหน้าร้านนะครับอันนี้เป็นราคาเงินสดนะครับเราไม่บวกแวตนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทก็รับรถโอนเล่มให้ นี่ภาษีต่อให้ยันกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยกระโดดข้ามปีกันไปเลยทีเดียวนะครับก็ยาวๆผ่านการตรวจสภาพจากบริษัท Inspection คันนี้รับรองโดยบริษัทอะไรเอ่ยอ่าอันนี้เป็นกรู Inspection นะเรามาดูกันนิดนึงว่า นี่รถ สิบเอ็ด ปียังอยู่ในรถสภาพดีนะได้ ห้า ดาวทั้งโครงสร้างภายนอกภายในนะครับก็ให้คุณลูกค้าไปเลย นี่ก็มีใบเช็คตรวจสภาพจาก เค อาร์ Smart Car ก็คือเช็คกันหลายๆต่อกว่าจะถึงมือลูกค้านี่ผ่านมือทั้งช่างทั้งนะครับบริษัทตรวจสภาพกันอย่างนะครับละเอียดถี่ถ้วนเลยทีเดียว สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับถ้าเป็นเงินผ่อนนะครับเราก็มีโปรนะครับลดให้ถึงสิ้นปีจาก สี่แสนเก้าพัน บาทก็ลดไป สามหมื่น ก็เหลือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจากเงินผ่อนอยู่ที่ เอ่อเจ็ดสิบสอง เดือน เก้าพัน บาทก็ลดลงมาเหลือ แปดพัน บาทนะครับเจ็ดสิบสอง เดือนออกรถก็นะครับพร้อมประกันภัยนะครับหนึ่งปีมี ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับกรณีรถเสียก็มีรถยกสไลด์ให้หนึ่งปีขับฟรีไปเลยเก้าสิบวันนับจากวันออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะครับหนึ่งปีแรกไม่ต้องเสียดอกนะครับก็เรามีโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้า เอาไว้รองรับให้กับคุณลูกค้านะครับแล้วก็มีรถให้เลือกนะครับทั้งสามสาขานะครับในเครือมากกว่าสองร้อยคันนะครับตอนนี้ก็มีรถ หลายๆรุ่นหลายๆเกรดนะครับหลายๆราคามีผ่อนตั้งแต่ สามพัน บาทนะครับจนถึงนะครับ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับก็ตามรุ่นรถอันนี้ก็คือออปชั่นตัว Isuzu นะครับจะจัดระบบไฟฟ้ามาไว้ข้างประตูหมดเลยอันนี้คือพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ อันนี้ล็อกกระจกด้านซ้ายอันนี้ก็คือปรับกระจก อันนี้ออโต้ด้านผู้ขับขี่แล้วก็เป็น central lock อ่ะนะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด นะครับจนถึง สองพันสิบเอ็ด ก็จะได้กุญแจทรงนี้นะครับเหมือนกันทั้งหมดเลยกับ Isuzu Cab โฟร์ หรือว่า Highlander นั่นเองนะครับ ขับสองยกสูง ก็มีกันมานานแล้วนะครับ ขับสองยกสูงนี่ก็คือ ตั้งแต่ สองพันสอง นะที่เป็นโฉม D-Max ใช้โครงสร้างนี้แหละครับเนี่ยหลังคาเนี้ย โครงกระจกนี้เลยนะครับ ยัน สองพันสิบเอ็ด เลยก็ปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก Direct Injection Turbo มาจนเป็นรุ่น Common Rail สิบหก วาล์วนะครับ ก็มี เป็น Highlander นะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นรถทรงสูงก็จะเป็นขับ สี่ ล้อทุกคัน ตั้งแต่ปี สองพันสอง isuzu ก็ปรับเซตเป็นมี Highlander ขึ้นมาที่เป็น ช่วงล่างโฟร์แต่ไม่ได้ใส่ระบบขับเคลื่อนล้อหน้ามาให้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ ตัวไทเทเนียมแท้ก็จะเป็นคิ้วอยู่ชายล่างประตูนะครับ นี่ โครเมียมนะครับครบประตูสี่บานเลย ถ้ารุ่นก่อนหน้านี้คิ้วจะอยู่ตรงกลางประตูนะครับ คุณลูกค้าก็คงคุ้นเคยกันดี แต่ไทเทเนียมก็จะมีปรับ ปรับให้แตกต่างนะครับเนี่ยนะครับครอบสปอตไลท์ก็เป็นโครเมียมนะครับกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังเขี้ยว ก็ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์เก้า เนาะก็แพลตินัม อันนี้เดี๋ยวดูกล้องหน้าหน่อย หายไปไหน อยู่ไหม ไปแล้วนะครับ แต่ตามสเปครุ่นมีนะครับ ใช่ไหมครับอ่าไม่เป็นไร ก็ตามอายุการใช้งาน อย่าไปซีเรียสนะครับ มองกล้องหน้าก็ มองทางไม่ถนัดนะครับ ก็ ใช้งานกล้องหลังได้ปกตินะครับ นี่สีสันก็ยังสวยงามนะครับ คิ้วล้อสี่ล้อนะครับ มากับรถเลยนะครับ กับ Isuzu สี่ประตู Highlander สองพันสิบเอ็ด สี่แสนเก้าพัน บาท เงินสดเล่มพร้อมโอน เงินผ่อนลด สามหมื่น จากผ่อน เก้าพัน เหลือ แปดพัน บาทเจ็ดสิบสอง เดือนครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.